มาร์กี้ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ เปิดอาณาจักรสุดหรู 70 ล้านบาท น่าอยู่มาก
ข่าวบันเทิงมาแล้วจ้า
มาร์กี้ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ เปิดอาณาจักรสุดหรู 70 ล้านบาท น่าอยู่มาก สร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับบ้านหลังใหม่ของครอบครัวนางเอกสาว มาร์กี้ ราศรี กับสามีหนุ่ม ป๊อก ภัสสรกรณ์ และลูกๆ มีก้า มีย่า ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้เผยถึงความอลังการให้เห็นกันแบบกรุบๆ ล่าสุดมาร์กี้ ราศรีได้ถือโอกาสทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ในวันคล้ายวันเกิดของตัวเองที่ผ่านมา ท่ามกลางครอบครัวและเพื่อนสนิทที่เข้ามาร่วมงานบุญในครั้งนี้ โดยบรรยากาศถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย แต่ดูแล้วอบอุ่นต่อหัวใจสุดๆ ที่สำคัญยังเปิดให้เห็นตัวบ้านแทบทุกซอกทุกมุม ซึ่งบอกได้เลยว่า สวยหรูอลังการ สมกับราคาบ้าน 70 ล้านจริงๆ จ้า ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ